JOOKKUI Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจุ๊กกุ่ย Mini โฟร์ Wheel นะครับวันนี้นะครับอัปเดตนิดนึงได้ของมาใหม่นะครับจากคุณกุ๊กยังซิ่งนะครับก็คือคุณกุ๊ก เค ที นั่นเองนะครับ อ่า ร้านเขาจะอยู่ที่พระรามสองนะครับตรงตลาดแสงจันทร์นะครับถ้าใครไปไม่ถูกก็ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปดนะครับวันนี้นะครับ มีคน request มานะครับผู้ชม request มาบอกว่าอยากจะให้ผมรีวิวรถโช้คนะครับ วันนี้นะครับเป็นรถโช้คแหละ นะครับได้รับจากอ่าคุณกุ๊ก เค ที นั่นเองนะครับ ก็แต่จะบอกกันว่าชิ้นส่วนพวกนี้ที่เอามาทำเนี่ย ไม่ใช่ของแท้นะครับเป็นของเป็นของเทียม ไม่ใช่ของทามิย่านะครับเป็นของแบบเป็นของจีนอะไรอย่างนี้นะครับก็เอามาประกอบเป็นคันนี้นะครับนี่ อย่าลืมกดติดตามช่อง JOOKKUI Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ คลิปนี้สนับสนุนโดย เค ที Mini โฟร์ Wheel Drive ตลาดแสงจันทร์พระรามสอง โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด โดยคุณกุ๊ก เค ที โอ้โห สวยกว่าที่ผม คิดไว้เยอะเลยโอ้โห นี่นะครับ นี่นะครับเป็นอ่าตบหน้า ตบหน้าเพราะว่าโอ้ ขึ้นมาสูงถึงขนาดนี้เนี่ย เป็นรถ เอ็ม เอส นะครับเป็นรถ เอ็ม เอส ตบหน้า เอ็ม เอส โครงสีแดงด้วยสวยมากเลยนะครับนี่ฮะ แล้วก็เป็นโช้คด้วยนะครับเป็นรถโช้คนะครับเดี๋ยวเราจะลื้อรถคันนี้ให้ดูผมไม่รู้ว่าจะลื้อได้หรือเปล่านะเพราะว่าโอ้โห ค่อนข้าง advance มากแล้วก็ อ่าชิ้นส่วนแต่ละอันที่เขามาทำเนี่ยผม บางอันผมก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ยอย่างนี้นะครับผมก็ไม่เคยใช้แบบนี้มาก่อนเนี่ยครับนี่ ตัวนี้เขาจะใช้เนี่ยครับยาง ยาง roller เนี่ยครับ มาใส่ไว้ตรงนี้ทำให้มันแบบว่า กระเด้งกระเด้งได้นะครับนี่กันชนเขาจะเด้งเด้งเด้งได้นะครับ roller เขาจะเด้งได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ากติกา J ครับเนี่ยเขาได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นใส่ roller กี่ตัวก็ได้นะครับตัวนี้ก็เลยเป็นเนี่ยนะครับ เป็น roller ถ้วยนะครับสิบสามมิลนะครับแล้วก็ข้างบนเอา roller สิบสามมิลวางอีกทีนะครับแต่จะบอกว่าอย่างที่บอกนะครับชิ้นส่วนพวกนี้ อ่ามีหลายอันมีหลายอันที่เป็นของจีนนะครับเพราะฉะนั้น จะเอาไปแข่งงานทามิย่าแท้ไม่ได้นะครับ อ่าก็แบบว่าแข่งตามร้านที่เขาให้ให้ใส่ได้อะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่ตัวนี้นะครับนี่เขาจะแบบ ยกได้นะครับนี่ จะเป็นกันชน roller หลังนะครับ จะโยกได้นะครับ นี่สิบสามมิล แล้วก็มีตัว นะครับ ตัวตัวกันแขวนนะครับ นี่ จะโยกได้ ตัวนี้ก็มี roller ไว้ถูเนี่ยครับเนี่ยครับ มันจะ เนี่ยครับ มันจะเลื่อนได้ด้วยนะครับ นี่เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ครับ แล้วตัวตบหลังนะครับ นี่ตัวนี้เป็นใช้ถ้าเป็นของแท้นะ เขาจะใช้ตัวที่รับรถนะครับ ที่รับรถมาใส่อย่างนี้นะครับ นี่ นี่ครับ มันก็จะดีดเด้งดึงเด้งดึงอย่างนี้นะครับ นี่ นี่เป็นตุ้มน้ำหนักนะครับ เป็นตุ้มน้ำหนัก เวลารถกระโดดก็จะแบบเหมือนกับเป็นโช้คอะไรอย่างนี้นะครับ โช้ครถยนต์อะไรเงี้ยครับ เทียบกับโช้ครถยนต์นะครับ ก็จะนี่ครับ อ่า นี่ครับ อ่า ตัวนี้ก็คือเบรกหลังนะครับ ตัวนี้คือเบรกหลัง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นนะครับ เดี๋ยวจะ ทำไงดี ทำให้ดูยังไงดี เนี่ยครับล้อเขาก็จะบิดได้นะครับเนี่ยครับ นี่ทำงี้นะนี่นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ บิด บิดไปทั้งลำเลยอะเนี่ย นี่ครับ ล้อบิดไปทั้งล้อเลยนะเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับ นี่ เห็นไหมฮะล้อหลังนี่นะครับ ล้อหน้าก็เป็นเหมือนกันนะครับ นี่ครับนี่ครับ บิดไปทั้งโครงเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย นี่คือตัวล็อกฐานนะครับ อ่า ก็จะตัดโครงด้วย ซี เอ็น ซี นะครับ อันนี้เขาก็จะยกยกขึ้นทั้งอันเลย ยกตบขึ้นทั้งอันเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ยเขาโดนตัดออกจากกันนะครับ มันทำให้สามารถแบบว่า นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ กดให้ดู กดไม่ลงเนี่ย นะครับว่านี่ไง มันต้องมาอย่างนี้ครับ นี่ นี่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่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 ครับ ลองสังเกตนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนิ้วโป้งที่ผมชี้นะ เนี่ย เห็นไหมครับ มันยังมีชิ้นโยกขึ้นมานะครับ นี่ อาจจะไม่เห็น เดี๋ยวใหม่ นี่ ดูตรงนี้ดีๆนะครับ นี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ มัน นี่ นี่นะครับ นี่ครับ คือล้อมันจะ นี่ครับ เดี๋ยวเทียบกับโครงดีกว่าเนี่ย โครงเป็นแนวตรงนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ล้อ ล้อมัน เนี่ยครับ ลงได้ แล้วก็กันชนนี่ครับ กันชน <laughs> บิดได้หมดเลยอ่ะ โอ้โห เนี่ย โอ้โห อะไรมันจะขยับได้เยอะขนาดนี้ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ นี่ขยับอย่างนี้ได้ด้วย นี่ นะครับ ไป ไปหมดเลยอ่ะ สุดยอด แล้วผมจะรื้อได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห เป็นอันแปลกใหม่ที่แบบว่าผม ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ แบบนี้ สุดยอดจริงเลย สุดยอดจริงนะครับ โอ้โห เนี่ย กันชนหน้าหนามากนะครับ แล้วก็นี่ด้วยทำ เนี่ยครับ สไลด์เอาไว้เอียงๆนะครับ ทำองศาไว้แค่เอาเบรกมาแปะ ก็จะเป็นเบรกหน้าแล้วนะครับ เบรกหน้ายกค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้จะเป็น body ของอะไรนะอวันเต้ ใช่ไหมอะอวันเต้เนาะน่าจะเป็นอวันเต้ อ่ามาร์คมาร์คมาร์คสามมั้งอ่าอวันเต้ Mark สามอาเซอร์หรือเนโรก็แล้วแต่นะครับไม่แน่ใจเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับปีกหลังด้วยนะครับนี่ โอ้โหนะฮะตุ้มข้างมันยกได้ถึงขนาดนี้อ่ะดูดิโอ้โหนี่ครับ เปิด ใส่ฐานได้เลยไม่ต้องยก body ออกนะครับนี่โอ้โห ใส่ฐานได้เลยเปลี่ยนมอเตอร์ได้ด้วยนะครับไม่ต้องยก body ออกเออดีว่ะ <laughs> นะครับโอ้โหสุดยอด นะครับ นี่ข้างหลัง เดี๋ยวผมจะโยนลงพื้นให้ดูนะโยนลงโต๊ะให้ดูนะครับเนี่ยครับ นี่ ด้วยความที่ไอเนี่ยนะไอน้ำเงินผมเนี่ยมันเป็นโฟมนะครับมันเป็นยาง อ่ามันก็อาจจะแบบว่า นี่อ่ะทำงี้ดีกว่า นี่ครับตุ๊บ ตุ๊บเลย ข้างหน้าก็ มันจะเด้งหน่อยครับเพราะว่าโฟม พื้นผมเป็นโฟมเดี๋ยวหาอะไรมาลองใหม่ดีกว่าเดี๋ยวนะ นี่นะ <laughs> นี่เลย แผ่นไม้ซะเลยนะครับแผ่นไม้ซะเลยนี่ เอาแผ่นไม้มาวางนะครับนี่แผ่นไม้วางเลยอ่ะ ลองกันใหม่อ่ะ นี่ครับตุ๊บ ตุ๊บนะครับไม่ ไม่เด้งนะครับนี่เด้งน้อยมาก นะครับ นี่นะครับ นะครับ นะครับนี่ นี่นะครับโอ้โห แล้วดู roller สิบสามมิลนะครับเจาะนี่แล้วดูครับขยับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆซูมให้ดูใกล้ๆซูมให้ดูใกล้ๆอึ๊บอ่านะครับนี่อ่าซูมเต็มคัน ซูมเต็มคันนี่ เหตุผลนะครับที่เป็นอย่างนี้ก็คือเวลารถมันกระโดดนะครับสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะก็คือรางสมัยนี้มันจะมีรางกระโดดนะครับตัวพวกนี้ มันเอาไว้ซับแรงนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมึงแต่งอะไรเยอะแยะวะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับคือมันเป็นเทรนด์ของยุคนี้นะครับใครที่แบบว่าไม่ตามไม่ทันอะไรเงี้ยครับโอ้โหมันมาถึงขนาดนี้แล้วผมเองก็ตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับนี่โอ้โหสุดยอดนะครับ มาไกลมากครับนี่ นี่กันชนหน้าโยกได้นะครับสมัยก่อนก็เคยโยกได้เหมือนกันแต่นี้โยกบิดบิดได้ด้วยนะครับนี่บิดซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็บิดซ้ายขวาได้นี่ครับ เนี่ยครับเอียงได้ขนาดนี้เลยอ่ะ <laughs> โอ้โหเอียงได้ขนาดนี้เลย นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับถ้าเทียบกับตัวเก่ามันไม่สามารถเอียงได้ขนาดนี้นะครับโอ้โหนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับทั้งหมดนี้เป็นอ่าชิ้นส่วนที่ไม่ใช่ของทามิย่าแท้ซึ่ง จะสั่งให้ทำเป็นชิ้นส่วนของทามิย่าแท้ก็ได้นะครับติดต่อคุณกุ๊กเคทีนะครับขึ้นตรงนี้นะครับนี่ เค ที Mini โฟร์ Wheel Drive Shop นะครับคุณกุ๊ก เค ที ขึ้นเบอร์ตรงนี้นะครับติดต่อให้ทำจากของเทียมก็ได้หรือทำจากของแท้ก็ได้นะครับก็เขาก็จะเอาของแท้เนี่ยไปทำนะครับอ่า ซี เอ็น ซี อะไรของเขาเนี่ยตัดใช้เครื่องมือเจาะเจียอะไรของเขานะครับจนเป็นแบบนี้นะครับจะแบบนี้เลยหรือสั่งทำยังไงก็ได้เลยนะครับจะเป็นของแท้ของเทียมก็ได้ก็ได้หมดนะครับอยากได้ที่ไปแข่งงานทามิย่าแท้ได้ก็สั่งของแท้นะครับ นี่มีทั้งแบบว่า เนี่ยครับ ล้อเจียด้วยนะครับนี่ นี่ครับตัวนี้ จะเป็นบิดนะครับนี่แล้วมีข้างในเจาะรู เฟืองโผล่มาด้วยนะครับนี่แล้วก็มีการชนสลงสไลด์นะครับองศงองศาโห มีดามนู่นนี่นั่นนะครับเยอะแยะไปหมดเลยผมก็แบบ ตื่นตาตื่นใจมากตัวนี้นะครับโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากเลยเลยทีเดียว <laughs> สำหรับร้าน เค ที Mini โฟร์ Wheel Drive นะครับจะอยู่พระรามสองนะครับปัจจุบันใครยังไม่เคยดูนะครับคลิปพาเที่ยวได้นะครับร้าน เค ที Mini โฟร์ Wheel Drive พระรามสองครับ ครับผมยังไงฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ Jookkui Channel นะครับ Jookkui Mini โฟร์ Wheel นะครับคลิปต่างๆนะครับย้อนกลับไปดูกันได้อย่าลืมไลค์แชร์คอมเมนต์ subscribe Jookkui Mini โฟร์ Wheel ขอลาไปก่อนอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับจะมาลื้อกันให้ดูสวัสดีครับ